วันนี้พามาชมนะครับ Kawasaki ZX6R ปี 2019 สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วกับThunvaOfficial นะครับ ก็อย่างที่บอก ข้างต้นนะครับนะฮะเราจะพามาชมนะครับ Kawasaki Ninja ZX6R นะครับคันนี้เป็นปี 2019 นะครับ ก็แต่งกันเข้ามาเต็มๆนะคันนี้แล้วก็เป็นรถสายใช้งานนะครับไมล์ก็เยอะไหมนะก็วิ่งอยู่ประมาณ 30,000 กิโลมาดูเลขไมล์กันก่อนนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ 39,177 โลนะครับ นะฮะไมล์ไม่ได้เยอะนะถ้าในมุมมองนะครับไมล์ถือว่าไม่ได้เยอะนะก็ เป็นการใช้งานแล้วกันนะครับถือว่าเป็นรถใช้งานนะ ผมว่าโดยรวมสภาพคือสภาพยังสวยยังดีอยู่นะครับ นะแล้วก็ที่สำคัญครับ เราเช็คมาให้ใหม่หมดแล้วนะครับน้ำยาหม้อน้ำนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับถ่ายใหม่นะครับแล้วก็บริการหลังการขายนะครับมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ รถน่าจะเช็คใหญ่มาแล้วแหละนะครับแต่ว่าก่อนส่งมอบเราก็จะมาเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่ารถจะไม่ดีนะฮะ เดี๋ยวดู ของแต่งคร่าวๆกันก่อนนะครับผมนะมาดูที่ยางนะครับเป็นลอโซ่ 4เลยนะครับผมนะยางดีเลยนะครับ สภาพยังดีเลยนะ ยังใช้ได้นะครับยังใช้ได้อีกยาวนะครับนะกาดหม้อน้ำแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ นะฮะแล้วก็ กระจกไม่ได้ถอดนะกระจกเดิมนะครับ ปลอกแฮนด์โดมิโนนะครับ แล้วก็ครอบถังนี่เป็นลาย Kevlar นะครับหรือเรียกอีกชื่อว่าคาร์บอนมาโนนะครับครอบถังคาร์บอนมาโนนะครับผมแล้วก็มีท้ายสั้นแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับนะแล้วก็ท่อเป็น Akrapovic แท้นะครับผมนะทรงคล้ายๆ WSBK นะน่าจะใช่นะไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ทำคอมา สวมเรียบร้อยนะครับส่วน พักเท้านะครับหรือว่าชุดเกียร์โยงนะครับ เป็นคามูอินะครับผม คามูอินะมีกันล้มให้นะครับกันล้มก็มีตำหนินะมีรอยล้มแปะนะครับรถก็มีตำหนินะล้มแปะนะสติกเกอร์ลอกนะนิดนึงนะครับ ตรงอกนะครับนิดนึงนะครับ ตามการใช้งานแล้วกันนะครับ ส่วนฝั่งด้านนี้นะมาดูฝั่งด้านนี้ ฝั่งด้านนี้ก็ไม่มีล้มแปะนะรู้สึกว่าไม่มีล้มแปะนะฝั่งด้านนี้ไม่มีตำหนินะครับ สวยนะครับ นี่ชุดเกียร์โยงคามุอินะครับ โอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่า สตาร์ทเชสเดียวติดไม่ต้องมีบิดช่วยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนรายละเอียดดาวผ่อนนะครับเดี๋ยวดูได้ที่ใต้คลิปนะครับใครหารุ่นนี้อยู่บอกเลยว่าราคาไม่แรงแน่นอนเพราะว่า เราขายไม่แรงนะครับนะ ใครหาอยู่บอกเลยรอเลยรอชมราคาได้เลยนะครับโอเคเรื่องราว ของเจ้าคันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสวัสดีครับ